เราเป็นเกมรุก4-3นะ ส่วนใหญ่พวกอาจารย์ยืนยังไงเกมรุก เกมรับเขายืนอย่างนี้ก็ได้ใช่ไหมประวาน ถูกไหมครับยืนแบบนี้ก็ได้ใช่ไหมครับเกมรับนะเกมรับเมื่อวานนะคราวนี้เกมรุกจะยืนอย่างไรบ้างที่พวกอาจารย์ทำกัน สี่คนนั้นมาบอกได้เลยมาบอกได้เลย ได้เลยได้เลยได้เลย ยืนยังไง ได้โอเค แล้วการเคลื่อนที่ของฟุตบอลยังไง ยืน2-2แล้วถ้าเขายืนแบบนี้ เกมรับเขายืนแบบนี้เราทำไง
ต่ำหน้าไปฉีกไปหน้า
อะไรนะฮะ
ต่ำหน้าฉีกไปด้านข้างแล้วเราก็ไป
ตัวไหนตัวไหนเข้ามาชี้ดิเข้ามาหยิบเลยไม่เป็นไร
ขยับ
เขาทำไง เขามาทำอะไร ได้บอลหรือเปล่า อยู่ตรงกลาง ทำไมต่อ อย่างนี้ทำไงเขายืนแบบนี้ทำยังไงอะไรแบบนี้ทำไงเมื่อกี้คุณโอเค ผมไม่ได้พูดถึงเกมรับเกมรับเขายืนแบบนี้ก็ได้เขาแบบนี้ก็ได้แล้วแต่เขาแต่ถ้าเกิดเจอเอาน้องพูดถูกน้องพูดถูกยืนอย่างนี้ได้4-3แต่ตำแหน่งตรงเนี้ยแท็กติกของมันคืออะไรตรงนี้เรามีผู้เล่นเท้าซ้ายเท้าขวาไหม เราใช้เท้าซ้ายอยู่ตรงไหน มีไหมสิ่งที่คุณยืนสิ่งที่คุณบอกคุณจะตัดผู้เล่นใครลงไปเล่นบ้างในตำแหน่ง4คน ซ้ายอยู่ฝั่งขวา ได้ แล้วเราใช้กี่คน ใช้คนเดียว และฮะ ไม่รู้เลยใช้กี่คน
ถ้าเรามีซ้ายกี่คน <laughs> มีซ้ายสองเราก็ใช้สองก็ได้
ใช้สองเราก็ดูแต่ว่า เราอย่าคิดแบบนั้นนี่ในทีมเรารู้อยู่แล้วเวลาเราซ้อมเนี่ย เราเคยซ้อมกับเขาไหม4-3เนี่ยแล้วเราเคยฝึกไหมเท้าซ้ายอย่างเงี้ยมายืนตรงเนี้ยเราเคยฝึกไหมไม่ใช่แต่เรารู้แต่แท็กติกแต่เราไม่เคยฝึกเลยแล้วก็จำแท็กติกมาเอ้ยมึงต้องเล่นแบบนี้แต่เราไม่เคยฝึกอ่ะ ถูกไหม มันต้องฝึกมาก่อนเราก็ต้องลองดูดิเรามีซ้ายกี่คนซ้ายด้วยแท็กติกด้วยความน่าจะเป็นมันควรจะเป็นเท้าซ้าย2คนเท้าขวา2คน เผื่อซ้ายมันผ่าน แสดงว่าเขารับข้างล่าง2คนถูกไหม มันจะเหลือทางให้เรายิงตัวไกล เช่น เราพาส คุณคิดว่าใครเข้าตัวนี้หรือตัวนี้เข้า ตัวหน้าใช่ไหม ตัวหน้าต้องเข้ามาถูกไหมตัวนี้จะหาทางทะแยงตรงนี้หายืนลายเพื่อส่งซ้ายวิ่งยิง เข้าใจใช่ไหมครับ ส่งซ้ายวิ่งถ้าเขามาปาด แต่ถ้าเขาไม่มาปาดยิง อันนี้คือถ้ามันเล่น2 1 2 1 2เราใช้ ตัวไกลยิง ถ้ามัน mark ตรงนี้ คนนี้ลงมาตรงนี้คุณคิดว่ามันปิดไหม คิดว่าปิดไหม ไม่มันปิดมันเจอตรงนี้ มันต้องปิดตรงนี้ต่ำไหลมาตรงนี้คนนี้ยิงได้ไหม ก็ใช้ตัวไกลยิงเป็นซ้ายเป็นขวาด้วยแท็กติกแล้วแต่ถ้าตรงนี้เป็นขวามันต้องแต่งอีก1 ถึง 2 จังหวะถึงจะได้ยิง เข้าใจใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นตรงนี้แต่ถ้าเขายืนสองแบบนี้ สิ่งที่คุณดูคืออะไร ตรงนี้จะยิงได้ไหม ไม่ได้แล้วยากขึ้นเพราะมัน mark มันไหล ถูกไหมแต่สิ่งที่จะทำได้คืออะไร
เจาะด้านข้างกับเจาะทะแยง
มีอะไรนะ
เจาะด้านข้างกับเจาะทะแยงสองอย่าง
เจาะตรงข้างกับเจาะทะแยง แล้วถ้ามันไปไหลกลับยิง ตอนนี้เราต้องฝึกไง อันนี้เป็นแนวทางเลย คุณต้องดูคู่ต่อสู้รับยังไงด้วย นะแต่ว่าเราใช้แท็กติกตรงนี้ไปก่อน ที่เหลืออาจารย์ก็ไปซ้อมไป ทำมาเยอะตรงนี้มันแน่นอนแต่ว่าภายใน2 นาทีมันอาจจะไม่ได้แต่
จ้องให้ ไม่จ้อง โอ้ไม่กล้า
อาจารย์เห็นอะไรไหม
ไม่
แล้วมันทำไมไอ้ตัวนี้อีกแล้วมันไม่ได้มองอะไรเลย มีซ้ายเดี๋ยวกูตัดเอาซ้ายมึงเลย มีซ้ายไม่ฉลาดเลย
เวลา2 นาที
มันก็มองอยู่แค่เนี้ย ทั้งที่เกมรับแม่งหลวมเลย เกมรับไม่ดีเลย ไม่มองข้างบนเลย ใช่ไหมแทนที่เกมรุกมันจะต้องจบด้วยการยิงแล้ว ไอ้นี่ก็เซตอยู่อย่างนั้นแหละ เนี่ยเราต้องซ้อมต้องสอน ทำไม ไอ้คนเนี้ยเขายืดออกไปสุดเขาอยู่แล้ว
กล้าเกม กล้าเกม
มันจะไปทำไม จะไปทำไม
ไม่รอจังหวะ ใช่ป่ะ เข้าไปใกล้ก็ไม่มีจังหวะ ตุ้มยิงเลย แทงเข้าซ้ายก็ยิงไกลเลย
ไม่ แสดงว่ายังทำไม่ได้ดี
พอมัน
ทำไมเราทุกคน ตอนนี้ยืนสองได้ตัวเล็กไปอยู่ตรงนู้น
ดู
บรรทัดไอ้นี่ก็ตายแล้ว ใช่ไหม ฉลาดหน่อย
ใจไม่ได้
เก็บบอลเข้าไปหน่อย ได้เกินเปลี่ยนทิศทาง